สวัสดีค่ะ เรามาทำแนวข้อสอบกพวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ ข้อนี้ถามว่า Alex จุดจุด a game next time keyword ของข้อนี้คือคำว่า next time ค่ะ เราดูก่อนนะคะ Alex เป็นประธานใช่ไหมคะ เราขาดอะไรเอ่ย เราขาดกริยา แล้วข้อนี้ keyword คือคำว่า next time ดังนั้น ต้องอยู่ในเรื่องของ tense อะไรเอ่ย future simple tense Future Simple Tense เนี่ยจะใช้ทำนายเหตุการณ์ในอนาคตจากความคิดหรือว่าจินตนาการของตัวเองค่ะ โครงสร้างของมันก็คือ subject will บวก verb ช่องหนึ่ง ดังนั้นตอบข้ออะไรคะ ข้อ D ค่ะ will win Alex will win a game next time Alex จะชนะในเกมหรือว่าในการแข่งขันครั้งถัดไปค่ะ ถ้าสนใจเข้ากลุ่มติวนะคะ ติดต่อได้ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ